อ่ะฝ้ายจ๋าวันนี้จ้า fan meet birthday จ้าเป็นยังไงบ้างจ้าลูกจ๋า
ไม่จริงๆแบบไม่ใช่ fan meet นะ วันนี้เป็น birthday party
เป็น birthday อ๋อ
ใช่ไม่ใช่
จ้า
fan meet
อ่ะยังไงบ้างเอ่ยกับงานในวันนี้เตรียมอะไรไปบ้างจ้า
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ก็เหมือนแบบเชิญแฟนๆนะเพราะครอบครัวใหญ่ขึ้นก็เลยแบบจัด
อืม
birthday party นะคะ แล้วก็มีแฟนๆมาร่วมด้วยทั้งไทยแฟนทั้ง
จ้ะ
inter fan นะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างในงานที่เห็นอยู่นี้ ก็คือเราผ่านกระบวนการการคิดกันมาแบบสักพักใหญ่ค่ะ
อืมอืมเราได้ลงไปโชว์วงโชว์เวยังไงเห็นแบบแฟนคลับมากันเยอะมากเลยนะฝ้าย
จริงๆไฟ survey มาหมดแล้ว
เยอะมาก อืม
แล้วเมื่อคืนเราเราเอาพูดจริงๆเราทำกันเองแทบทุกขั้นตอนเลยค่ะแบบ
อ๋อ
นอกจากเป็นแค่ไม่ได้ต่อเวทีแค่นั้นเอง
อืมครับ
พูดถึงชื่อของ
<laughs>
กับชื่อทีม
ของชื่อ birthday นี้หน่อย
วันนี้ หน่อย
Gentle Bad Girl ใช่ไหมคะ ก็ฝ้ายรู้สึกว่าคนเราอ่ะมันมีหลายด้านหลายมุมคนเรามีทั้งด้านดี
ที่มาที่ไป อืม
ด้านที่ bad bad ในจิตใจหรือหรือการกระทำหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคำว่า bad ไม่ได้หมายความว่าแย่ซะทีเดียว บางทีเอาเราอาจจะรู้สึกว่าแบบมันซนๆ
อืม
มันน่ารักก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
เอาจริงๆ gentle หรือ bad
gentle หรือ bad
มันก็แล้วแต่มุมมองที่คนจะมองแค่นั้นเองค่ะ
อืมถ้าถ้าเป็นตัวเราอ่ะฝ้ายเราจะมีแบบมุมไหนยังไงมากกว่ากันระหว่าง gentle หรือ bad อะไรเงี้ยลูก
เอาจริงๆ
หรือว่า
มันก็มันก็แล้วแต่แบบหลากหลายอารมณ์หลากหลายณ
อืม
ช่วงเวลานั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
บางทีเราก็รู้สึกแย่จนทำให้เรารู้สึกโอ๊ยอยากจะเป็น bad จังเลยบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็มี
อ๋อ
part ที่เราใจดีบางมี
อืม
part ที่เราแบบ gentle อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ก็ง่ายๆเลยค่ะ คนเรามีหลายมุมมอง หลายบุคลิก
อืม
หลายอารมณ์
ครับ
มีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดีอยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบนั่นเอง
อืม ครับเตรียมความพร้อมหรือแบบความพิเศษอะไรยังไงมาเสิร์ฟกับแฟนคลับบ้างครับ
วันนี้นะคะสิ้นสุดการรอคอยเดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็น
วันนี้อะไรเออ เออ
อยู่กันจนจบนะคะ
อยู่กันหมดเลยจ้า
อยู่นะคะ
อยู่หมดจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคเออความพิเศษที่เรา
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้เห็นค่ะ
อืม
แต่ว่าความพิเศษในรอบนี้นะคะ ก็คือปกติเราจะใช้เป็นแบบ
อืม
soundtrack เอาแต่ว่ารอบนี้เราเล่นดนตรีสด
อ๋อ
ก็คือเป็น live music เลยก็ได้ทางพี่ปินทีมพี่ปินมาช่วยนะคะ ก็เป็น
มี
live music ก็คือไม่เคยทำที่ไหนเหมือนกัน แล้วก็ร้องสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอันนี้เราซ้อมหรือเราฝึกฝนมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยไหมป้ายสำหรับการร้องสดอะไรสด
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะปกปกติอะฝ้ายก็บอกพี่ปินหรือบอกทางพี่ไอซ์ศรัณยูนะคะว่า
อืม อืม
ปกติฝ้ายไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ แต่ฝ้ายแค่ชอบร้องเพลง
อืม
มี trick หรือเทคนิคอะไรที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกคลายความตื่นเต้น
อืม
คลายความกังวลได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็เฮ้ยเกะเลย
อืม อืม
เหมือนแบบเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาแล้วเราร้องคาราโอเกะเลยมันก็ลดความตื่นเต้นไปได้นะคะ
จ้ะอืมเตรียมไว้ประมาณไหนเท่าไหร่อะไรไงเพลงกี่เพลงมีเพลงพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ไหมไป
เพลงเหรออีกนิดนึงมันจะเป็นแฟนคอนแล้วนะฝ้ายว่า
ประมาณ อ๋อ
วันเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องขอบคุณทางทีมพี่ก้องด้วยนะคะ
อืม
ที่แบบ รังสรรค์เวทีให้แบบยิ่งใหญ่อลังการข้นาดนี้
โอ
แล้วก็ตั้งแต่ด้านหน้า foyer เลยตั้งแต่เข้ามาจริงๆแล้วเราเราคิดเพื่อที่จะให้แฟนๆเนี่ยสะดวกสบายมากที่สุดเพราะว่าเราได้รับ
อืม
feedback มาว่าเฮ้ยเดินทางไม่สะดวกนะ บางคนฝนตกรถติดอะไรเงี้ยเราก็เลือกสถานที่ที่แบบ
อืม
เหมือนเรา เราเราคืนความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืนกำไรให้กับแฟนๆ
อืม
อืม
ให้แฟนๆได้อำนวยความสะดวกให้แฟนๆได้เท่าที่เราจะทำได้เลยค่ะ อันไหนที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
อ
อืมนือกจากนี้ยังมีแขกแบบรับเชิญพิเศษอะไรนอกจากพี่ไอซ์แล้วมีคนอื่นไหมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมในส่วนของ
ม
part ตรงนี้มีไหมลูก
ถ้าเป็นเกรซก็จะมีพี่ไอซ์คนเดียวค่ะ
พี่ไอ อ๋อ
อืม
ทำไมต้องเป็นคุณไอซ์
หนูชื่นชอบผลงานพี่เขาปกติจะแบบว่า
ศรัณยู จ้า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 
เอ้ย เราเล่น girl love ใช่ไหม ก็
อืม
อ๋อ
จะมีแบบ girl love แบบท่านอื่นๆมา หรือว่าแบบอยู่ในวงการ จี แอล บี แอล อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฝ้ายอะ
อืม
วันนี้มันเป็นเหมือนแบบมันมีเพลงเยอะ แล้วมันเป็น live music ที่ฝ้ายชอบ ฝ้ายก็เลยอยากให้แบบนักร้องที่ฝ้ายชื่นชอบผลงานชื่นชม
อืม
อืม
พี่เขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาร่วมงาน แต่พอดีว่าตอนแรกอะติดเป็นตัวสำรองด้วยนะ ว่าแบบคิวสำรองคิวงาน
อืม
แต่ว่า
อ๋อเหรอ
พี่เขาก็บอกว่าเหมือนเขาเคลียร์คิวได้ ก็ไม่ได้ทับซ้อนกัน
อืม
แล้วพี่เขาก็เลยมาให้
จ้ะ
ก็เลยดีใจมากๆ ดีใจที่เป็นพี่ไอซ์ แล้วพี่ไอซ์ร้องสดเพราะมา
มากเนาะอืม
ก
อืม
ฝ้ายได้ trick จากพี่ไอซ์เยอะมาก ก็ต้องขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เสียสละเวลามาค่ะ
อืม
อืม
จ้ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มาวันนี้มีทั้งคนไทยแล้วก็
เออที่มากัน เยอะมากอ่ะฝ้าย
inter fan แบบล้นจริง
เอาจริงๆ ฝ้าย ฝ้ายรู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกครั้ง ขอบคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วฝ้ายก็กล้าพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีแฟนๆก็คงจะไม่มีฝ้ายที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่แบบ
อืม
ที่ได้ทำผลงานออกมาแล้วมีคนรอรอดูรอชมนะคะก็
จ้ะ
ๆอืม
ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆทั้งไทยแฟนทั้ง inter fan ฝ้ายรับรู้ได้ถึงความรักและการ support ที่พวกเขามีให้ เพราะฉะนั้นฝ้ายก็สัญญาว่า จะตั้งใจทำผลงานออกมาเพื่อให้แฟนๆได้ชื่นชมกันไปอีกนานๆค่ะ ก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ รักมากๆเลยมากๆจริงๆค่ะ
อืม
จุ๊บๆจ้าอ่ะปีนี้ birthday เท่าไหร่จ้ะหนูตัวเลข
สามสิบยังแจ๋ว
อ้า เอาสิอ่ะยังไงบ้างกับเลขสามของเรา
เออ มีของขวัญอะไรที่อยากจะให้ตัวเองไหม
มีไหมอ่ะยังไงรีวิวหน่อยซิรีวิวหน่อย อายุเนี่ยขึ้นเลขสาม
ของขวัญเหรอ
เออของขวัญก่อนก็ได้
มีของขวัญอะไรอยากให้ตัวเองไหม
มีไหมอยากให้ตัวเองที่ตัวเองแบบเอออยากได้อะไรเงี้ยลูก
หรือว่า
จริงๆของขวัญฝ้ายอะมันเกินฝันฝ้ายไปเยอะมากๆแล้ว
เยอะเนาะ
เพราะว่าฝ้ายไม่เคยคิดว่าวันนึงมาทำซีรีส์เองมาจัดเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววันเนี้ยฝ้ายยังยังถามทีมงานอยู่เลยว่า อันนี้คือเราเราเราคือผู้จัดถูกไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบ
อืม มัน
หรอ
เนาะ
เราเคยเป็นแต่นักแสดง เราเคยเป็นแต่แบบ
เออ
อืม
อย่างอื่นนะอย่างเออใน
อ๋อ รสชาติของการเป็นผู้ใหญ่มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออ
หนูโตแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกพี่ๆทุกคนบอกว่า
เออ
มัน
โตแล้วฝ้ายโตแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็เลยบอกว่าก็ก็ได้รู้สึกว่าเออความรับผิดชอบมันมากขึ้นแล้วที่สำคัญคือฝ้ายมีความสุขกับการทำงานตรงนี้แล้วฝ้ายก็เลยรู้สึกว่ามันเกินฝันฝ้ายไปแล้วอ่ะมันเกินฝันฝ้ายไปมากๆแล้ว
อืม จากของขวัญที่เป็นชิ้นเป็นอันคือเราแบบว่ายังไม่อยากได้อะไรเป็นชิ้นที่เป็นแบบว่าเอออยากจะไปแบบเนอะบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฝ้ายเรามีตรงนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไง
อืม
มีค่ะมี
มีใช่ไหมเป็นอะไรฝัน
อืม
ก็เป็นบ้านค่ะเป็นบ้านเป็นบ้าน
บ้านใช่ไหมอ๋อ มีเริ่มคิดเริ่ม plan หรือว่าเล็งไว้ยังว่าจะแบบเออราคาเท่าไหร่โซนแถวไหนอะไรประมาณไหนแหละดารามคนแบบจะมีเล็งๆไว้บ้าง
จริงๆตอนนี้ interior เข้าอยู่ค่ะ
อ๋อ
เข้าอยู่แต่ฝ้ายแค่ไม่ได้
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอืม
ไม่ได้บอกฝ้ายเขิน
เขินทำไมอ่ะเธอเขาต้องยินดีกับเธอสิแฟนคลับ
ไม่รู้ หนูเขิน
เอออ่าแสดงว่าถ้าพูดถึงว่าเรื่องซีรีส์แสดงว่าความคืบหน้าของซีรีส์ของตัวเราเอง
เออ
ปีหน้าจะได้เห็นกันละค่ะปีหน้า
เริ่มมา อ่าคือ
อืม
จะได้เห็น
ขึ้นแท่นผู้จัดซีรีส์อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
เต็มร้อย
ใช่ไหมถ้าเราเป็นคนแบบว่า
ถ้าเธอจัดเองก็
ก็ใช่ไงถ้า
อ่า
เธอก็เป็นผู้จัด
เธอจัดเองเธอก็ต้องเป็นผู้จัดสิ
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
เอออ่ะก็พูดถึงอัปเดตหน่อยละกันอ่ะพูดถึงมาถึงขนาดนี้แล้วตอนนี้อัปเดตความเป็นผู้จัดซีรีส์ของเราเราดำเนินขั้นตอนมันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะซีรีส์ ถึงขั้นไหนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแล้ว
ก็เรามีคุยคุยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
เรามีวางแผนบทพล็อตเรื่องนะคะแล้วก็
นะ
ก็วางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะปีหน้าจะเริ่มจะเริ่มถ่ายจริงจังค่ะ
อืม จะเริ่มถ่ายอืม
เออทีนี้แฟนๆได้เฮละสมใจแฟนๆถามเยอะตลอด
ใช่สิ้นสุดการรอคอยใช่ค่ะ
เอ
อืม
ใช่ค่ะ
อ
นักแสดงหรือตัวบทอะไรเงี้ยฝ้ายเรามีไปถึงอะไรยัง
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายจะเปิด cast นักแสดงด้วยค่ะเปิด
อ๋อ
cast นักแสดง
อืม
ให้เข้ากับบทบาทที่เราแบบตอนเนี้ยพล็อตเรื่องมาแล้ว
อืม
แล้วก็ดูว่าเอ้ยตัวละครไหนเหมาะกับใครอะไรเงี้ยอยู่ในขั้นตอนการหานักแสดงอยู่ค่ะตอนนี้
อืม อืม
แต่พาเมต้องเป็นเรา
อืม
ใช่ค่ะใช่
เอ อ
เออ
พาเมเป็นเราแน่ๆ
ใช่ ค่ะใช่
ทีนี้เลือกยากไหมอ่ะถ้าคนมาสมัครสักแบบ
อืม
แต่ฝ้ายอ่ะได้ได้พี่ได้พี่พี่แล้วก็ได้พี่
หนึ่งหมื่นคน ก็
ผู้กำกับหรืออะไรเงี้ยค่ะทางทีม
อืม
production ช่วยกันดูแล้วก็ทางทีมฟาเบลช่วยกันดูว่า
อ๋อ
อืม
แบบไหนเพราะลำพังฝ้ายเองอ่ะบางทีฝ้ายมองด้านเดียวแต่พี่ๆเขามีแบบมุมมองที่หลายหลากหลายมากกว่าฝ้ายอะไรเงี้ยบางทีเราก็ช่วยๆกันบวกกับนะคะบวกกับความต้องการของแฟนๆด้วยว่าเขาต้องการอยากเห็นอะไรอยากดูอะไรอะไรเงี้ยเราก็มาแชร์กันค่ะ
อืม อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการคิดอยู่ค่ะแล้วก็ปีหน้าน่าจะออกมาให้ได้ชมกันละค่ะ
แล้ว อืม
เอออ่ะแล้วก็อีกนิดนึงละกันเพิ่งกลับมาจากมิลานแฟชั่นวีคเดี๋ยวนี้คุณ
เออยังไง
ค่ะ
แบบว่า
บ้าง
ไปตาม fashion week เยอะมากพอได้มาสัมผัสมิลานแฟชั่นวีคอีกเวทีหนึ่งเป็นไงบ้าง
หุยถ้าถ้าพูดถึงว่ามิลานแฟชั่นวีคฝ้ายเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ฝ้ายเป็นนางแบบอะว่าวันหนึ่งฝ้ายอยากไปมิลานแฟชั่นวีค
อ่า
อืมแล้วได้ไปแล้ว
แล้ววันหนึ่งที่ฝ้ายได้ไปฝ้ายรู้สึกว่าแบบหอมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยแล้ว
เนาะ อืม มัน
มันมันมันตื่นตาตื่นใจมันได้เห็น
อืม
อะไรหลายๆอย่างได้เห็นมุมมองหลายๆมุมมองที่เราไม่เคยเห็นฝ้ายฝ้ายตื่นเต้นแล้วฝ้ายรู้สึกว่า
อืม
ยังยังรู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กที่ตื่นตาตื่นใจอ่ะ
อืม
เป็น feel นั้นอะความรู้สึกเด็กที่แบบเห็นอะไรที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นเราอยู่เราอยู่ในแค่นี้อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งที่เราได้ไปเห็นแล้วเราได้ไปสัมผัสมันจริงๆมัน
จ้ะ อืม
ประทับใจแล้วก็มัน มันมันสวยไปหมดเลยอะสำหรับฝ้ายอะ
อืม อืมพอมันได้ไปแบบระดับโลกอินเตอร์ขนาดนั้นเราเราเรายังไงบ้างมัน fulfill หรือมันเติมเต็มว่าเออนี่แหละประสบการณ์ที่
ใช่มัน fulfill มากค่ะ มัน fulfill มันแบบ
ฝ้ายได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ มิลาน Fashion Week เป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยได้มานั่งแบบนั่งดูแล้วก็แบบ
อืม อืม คน
เออ
ชื่นชมอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบโอเคเต็มอิ่มแล้ว
อืม
คุ้มแล้ว
อืม
อื
ค่ะ
ม
รวมทั้งแฟนๆไปรอเยอะมากมาก
ใช่ค่ะใช่ใช่ แฟนๆทางทางยุโรปก็ คือต้องพูดว่า fan meet ที่ฝ้ายไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะไปแถบเอเชียเนาะ
อืม
อืม
ยุโรปเนี่ย
ใช่
ไปนับครั้งได้เลย แต่ว่าเรามี plan นะคะ เรามี plan ที่จะไป แล้วแฟนๆก็คงรอคอยค่ะ แล้วได้มาได้มาเจอกันในงาน
อืม
fashion week เขาก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยอยากมาเจอ ต่อให้ไม่ได้มา fan meet ได้มาเจอก็ยังดีอะไรเงี้ยฝ้ายก็รู้สึกดีใจนะที่เห็นแฟนๆดีใจ
อืม
อืม
มาก
อืมอันนี้แฟนคลับก็จะเริ่มขยายไปเยอะเนาะฝ้ายเอเชียมียุโรปมีอะไรเนาะเออเยอะไป
ๆลาตินฝั่ง
เริ่มเยอะ หลากหลายแบบที่มากขึ้นเออเรายังไงบ้างกับเหมือนว่าความโกอินเตอร์ของเรามันอาจจะแบบพุ่งแบบกระโดดก้าวไปแบบ
อเมริกาฝั่งอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ระดับโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยลูก
เราอาจจะต้องแบบปรับตัวตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีอะไรไหม
เอาจริงๆ สิ่งที่ฝ้ายควรปรับเลยตอนนี้ก็คือรีบเร่งทำผลงานให้แฟนๆ เพื่อแฟนๆ ที่รอคอยดูอยู่
โอ้
อ่า
อะไรเงี้ย เพราะว่า บาง